แหล่งอาหารทะเลตอนเช้าตลาดลับของคนจันทบุรีไม่ต้องไปถึงท่าเรือก็ได้ของสดแบบนี้ ของทะเลใหม่เข้าทุกเช้ามาดูซิว่าคนพื้นที่เขาซื้ออะไรกัน
ปลาเยอะมาก ใหญ่มาก ปลาทูลังโลละ80เท่านั้น สวยๆเลยนี่โห20 บาทเองเหรอปลาจวดเหรอโลละ20 บาทเองนะคะ จวดเค็มหางเหลืองโลละ60นะคะสีเสียดโลละ50นะคะ หรือปลาหางแข็งนะคะ โลละ50 บาท60 บาท เนี่ยเหรอ120เอง120เท่านั้น
ถ้าใครไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีหรือว่าจะไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏนะคะ ลองแวะตลาดนี้ดูค่ะ
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้ำพุนะคะ หรือตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรี เดี๋ยวเราไปหาของสดดูนะคะ ว่าราคาเป็นยังไงถูกไหม สดไหมนะคะ ซีเบ็ดเพิ่งมา โลอะไรกันเนี่ย เล็กๆ200เท่านั้น นี่ ตัวใหญ่230โห สดๆสวยๆเลยนะคะ เดินทะลุมาข้างหลังนะคะ ซอยนี้จะเป็นที่พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งขายของกันปลาโคกโลละ40 3 โล100เท่านั้นปลาทูลังโลละ80สวยๆเลย มีผลไม้ขายนะคะ มีของทะเลขาย ปูขายยังไงจ๊ะ
ปูมี350
350
จ้ะอันนี้2 ตัวโลพี่
อือฮะ
แล้วก็อันนั้นกองละ120
กล่องละ120เนี่ยเหรอ120เอง ปูเล็กนะคะ120เท่านั้น หอยแมงภู่แกะถุงละ130 5 ขีดครึ่ง130นะคะ อันนี้หอยลายโลละ120สดๆสวยๆเลยตัวเบลเลอร์เลยนะคะ ถ้าเป็นหอยแมงภู่ 4-5 มีปลาเค็มขายนะคะ โอ้ปูนึ่งก็มีขีดละ60โลละ600นะคะ
ถึง9 โมงเช้าครับ
ตี 4ถึง9 โมงเช้านะคะ มาซื้อของสดๆกันได้ ปูม้า แต่เป็นปูม้าน็อกไซส์เล็กนะคะ140 160นะคะ หมึกหลอดนะคะ200 220 240นะคะ ตามขนาด นี่ก็ใหญ่อยู่นะ24ตลาดมีของเยอะเลยนะคะ โอ้ไหลทะเลขายยังไงคะ โลละ200ปลาไหลทะเลนะคะ ปลาทำแล้วเป็นจานๆก็มีจานละ40 45 บาทได้ตั้ง3ตัวเลยนะ จวดเค็มต่างๆนะโลละ180 200ปลากดโลละ80เท่านั้นนะคะ แมงกะพรุนโลละ100 บาท ของทะเลต่างๆมีขายหลากหลายนะคะ กุ้งไซส์เล็ก150หมึกต่างๆนะหมึกไข่240 150ก็มี หมึกสายโลละ180เนาะ มีหมึกสายด้วยโหหมึกกระดองใหญ่มากโลละ170นะคะดุกทะเลใหญ่มาก โล120นี่ปลาหางเหลืองเล็กโลละ30นะคะ อินทรีแค่โลละ200เท่านั้น ปูดำนิ่มนะคะอันนี้กล่องละ120เนาะนิ่มๆเลยเอาไปทอดได้ทั้งตัวนี่โห20 บาทเองเหรอ ปลาจวดเหรอโลละ20 บาทเองนะคะจวดเค็ม ปูใบไม่มีกล้าม20 บาทเท่านั้น นี่ ได้ทั้งถาดไปเลยปลาเยอะมากเลยนะคะ ทูลัง80นะคะไส้แดง60ทูมัน100ตาโต60เท่านั้น เป็นปลาหิวหางเหลืองโลละ60นะคะอันนี้เป็นสีเสียดสีเสียดโลละ50นะคะขาไก่ หรือปลาหางแข็งนะคะโลละ50 บาท60 บาทตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีนะคะโลละ90 บาทปลาหลากหลายมาซื้อมาอุดหนุนกันได้ตลาดนี้ขายถึงกี่โมงคะคนสวย
เริ่มขายตั้งแต่ตี 2ค่ะ
ตี 2ถึง9 โมง เช้าตรู่เลย กุ้งต่างๆนะคะมีหลายไซส์เริ่มต้น140 220ไซส์นี้ตลาดนี้นะคะ น้องปลาโอคาบปลาอยู่เลยอ่ะแดงแดงแถมปลาด้วยตัวหนึ่งโอไลโลละ70 บาทนะคะจาระเม็ด120ปลาอินทรีตกอยู่ที่224โอ้ โอ้ไอ้นี่มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไอเนี่ยปลา ริวกิว130นะคะตัวใหญ่ อินทรี220นะคะ นี่ ปลาตาโต70สากอยู่ที่90นะคะอิงปลากระพงอันนี้โลหรือว่า เป็นโลโลละ130นะคะ ปลากระพง ถ้าเป็นกระพงใหญ่อะคะ
กระพงใหญ่26
260นะคะตัวใหญ่มากตลาดนี้มีขาย กุ้งเริ่มต้นโลละ100นะคะกุ้งกิโลละ100 บาท กุ้งนิ่มตัวใหญ่ๆ190เองอะ เนี่ย นี่กุ้งกุลานะคะ นี่ หน้าตาอย่างนี้โลละ220ตัวเบ้อเร่อเลย ก็มาซื้อกุ้งสดๆได้ที่นี่นะคะ ของสดของแห้งก็มีนะคะ หลากหลายมาก ปลาน้ำจืดก็มีกบก็มีนะจ๊ะ กระพงมีหลายไซส์นะคะ ตั้งแต่ใหญ่มากๆแบบนี้ โลละ270นะ โคตรใหญ่แบบนี้
โล8 โล
ต้องมาที่ตลาดเทศบาลนะ ก็จะมีไซส์นี้นะคะ จาระเม็ดโลเท่าไหร่อะคะ
จาระเม็ด120ค่ะ
จาระเม็ด120นะคะ ถ้าเป็นปลาเก๋าอะคะ ปลาเก๋า200นะคะ สัก90 บาทเท่านั้น ลิ้นหมา120โอ้ ปลาโอตัวใหญ่ๆนะคะ โลละ80เท่านั้น โอดำตัวใหญ่ ปลาเยอะมาก ใหญ่มาก อินทรีก็มีหลายไซส์เลยนะคะ เพียบ ตลาดนี้ ต้องมาเช้าๆนะคะ สายๆก็เริ่มจะเก็บแล้ว โอ้ มีหมึกหลายไซส์นะคะ หมึกใหญ่ๆก็มี
หมึกใหญ่ๆด้วยค่ะ
ค่ะ หมึกเล็กเริ่มต้น180 บาท โห หมึกศอกตัวยาวๆ อย่างนี้โลเท่าไหร่คะ320นะคะ หมึกหอมล่ะคะ3ยี่เหมือนกัน โอ้ แล้วก็หมึกกระดอง210นะคะ หอยเดินเดินอยู่เลยอ่ะ นี่มันเขาเรียกหอยอะไรนะคะ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ เอามาแกงเนาะ ดูดอร่อยเลย โลอะไรคะ160นะคะ น้องกำลังสดๆมากเลยอ่ะ แล้วถ้าเป็นหอยแครงอะคะ170 180สดๆ แถมดินนิดหน่อย หอยแครงผู้อยู่ที่50 บาทนะคะ หอยลายที่นี่โลละ80เท่านั้นนะคะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ปลาเห็ดโคน โลอะไรคะปลา150ถ้าเป็นจาระเม็ดอะคะ120เท่านั้นนะ มีน้องฉลามด้วยโลละ70 บาทเท่านั้นนะคะ ปลากระพงไซส์เล็ก120โห กระพงมีหลายไซส์เลยนะคะ โห สากเหลืองใหญ่โลละ140นะคะ นวลจันทร์โลละ60นะคะ อันนี้มันเก่ามุกอยู่ที่ประมาณ100 120 บาทนะคะ ราคาแต่ละวันแตกต่างกัน เนื้อปูแกะนะคะ เป็นปูก้อนแบบนี้ขีดละ200 บาท สวยๆเลย มันปู 450 นะคะ ครึ่งโล
อันนี้ตกกิโลละ900
ครึ่งโลนี้เนื้อแกะ
เป็นเนื้อสวย
425 โอ้สวยมากเลย เนื้อปูสวยมากเลยนะคะ ตลาดนี้สดมากเลยอ่ะ 2,300 นะคะ ต่อกิโล ราคาแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาปูด้วย ถ้าเป็น700 โลละ700นะคะ ถ้าเป็นกล้ามแข็ง กั้งถุงละ450นะคะ อ๋อ เนื้อกั้งถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ375 บาท
ตลาดน้ำพุก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อของในตอนเช้าๆนะคะ และถ้าใครอยากจะแนะนำตลาดไหนก็เขียนมาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวมาให้ทุกคนดูกัน